เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวอ้ายจะถาม
มันก็
น้อมนำสายตาแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ มาที่วัดแสนเมืองมา กาดมั้วครัวแลง พุธแรกของเดือน เชิญนะครับ มาดูประเพณีอาหาร วัฒนธรรม ดูความเป็นไปได้ เชิญนะครับ อุ้มลูกจูงหลานมาดู ตอนนี้มาดูอาหารกุนลื้อเนอะ กุนลื้อ
ต้องพากย์ลื้อด้วย
คุณพ่อนะครับ อาหารอยู่ในมือเป็นของลื้อแท้เนาะ คุณปอเนาะ
ครับ แม่นแหละ
เปิ้นฮ้องอะหยังเนาะ
เปิ้นฮ้องแอ่งแทะ
แอ่งแทะ ถอดอะหยังออกหมดบ่ ปากนั่นน่ะ จะกิ๋นได้จะใด ดึงผ้าออกแน่ เออ <laughs> เออ อ่ะ
อันนี้เป๋นแอ่งแทะ
เออ ทำมาจากอะหยังอ่ะ
อันนี้ทำมาจากใบแอ่งแทะ หรือว่าใบแอ่งแทะ
เออ
หมู่อีสานเปิ้นว่าใบหมาหน่อย
ใบหมาหน่อยเนาะ อ๋อ
คือหมาหน่อย ใบหมาหน่อย แต่ลื้อเฮาจะฮ้องใบแอ่งแทะ ใบมันก็จะออก มันเป๋นเครือ เครือเถา นะ มันก็จะมีขุนหน่อยนึ่ง แต่ว่าหน้าหนาวเนี่ยมันดอกออกมานี่ มันหอม เหมือนเปล่า เหมือนแบบฟักทอง หรือว่าอันตี้เปิ้นเอามาจ่าว
อ๋อ จิ้ม จิ้ม จิ้มผ่อเนาะ ลำขนาดไหนผ่อเน่อ สดนาน ผสมมันยังนั่นนี่
ก็นอกจากจะมีอันบักถั่วดินเนาะ ถั่วลิสงนั่นนะ ก็มีอันมะกอก ปลาแห้ง แล้วก็มีหอมป้อม
หอมป้อมเนาะ
ก็มะกอกน่ะ มันให้มีรสเปรี้ยวหน่อยนึง ใส่มะกอก มันจะอันหวานอมเปรี้ยว
สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ มาทางเชียงคำ เชิญมาที่วัดแสนเมืองมา พุธแรกของเดือนมากินแอ่งแทะ <laughs> วิทยากรรับเชิญนะครับ
ครับ
คุณพ่อเป็นข้าราชการบำนาญนะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จจัดงานไทลื้อ ลื้อทุกอย่างโดยเฉพาะวันนี้นะครับ แม่บ้าน พ่ออุ๊ย แม่เฒ่า พี่ป้าน้าอา แขกต่างบ้านต่างเมืองต่างตำบล เสื้อสีจุมปูนี่เป๋นซาวหมดแล้วเนาะ นั่น เออ นะครับ ประเดี๋ยวจะดูฝีไม้ลายมือการฟ้อนรำ
บอกกับคน เดี๋ยวก็มือติดตาม เดี๋ยวจะพาไปเรื่อยๆ กันเนอะ
อาจารย์ครับ โฆษณาวัดแสนเมืองมา ยังไงลักษณะดีจุดไหน เชิญนะครับ
ครับ
เชิญ
วัดแสนเมืองมานะครับ แต่ในลื้อเฮา ลื้อจากบ้านหมางนี่ มาจากเมืองมาง สิบสองปันนา ยูนนาน ประเทศจีน เริ่มมาตั้งแต่เมื่อปี พ.ศ. 2328 นะครับ แล้วก็มาอยู่ตี้
อี่แม่กุนงามมานั่งใก้อี่ป้อนี่แหละ ถ่ายลงคลิปแน่ อ่ะ เจิญต่อ
ก็มาอันอพยพมา แต่ตอนหลังนี่ มันคนยังบ่กุ้มบ่ปอ
พอดี
เก็บผักใส่
พอดี โทษนะครับ สายตาคุณพ่อไปผ่าตามาใหม่เนาะ
ครับ ผ่าตา
ขอโทษผู้ฟังผู้ชมนะครับ เชิญคุณพ่อต่อแล้วครับ เชิญนะ
ก็พอตอนตี้อันเก็บผักใส่ส้า เก็บก้าใส่เหมืองนะครับ ก็เจ้านานก็ไปกวาดต้อนนั้น จาวลื้อเฮาตี้สิบสองปันนา เมื่อมาเมื่อ 2348 นะครับ แล้วก็พูดง่ายว่าตี้เจ้านานเปิ้นไปกวาดต้อนมาเป็นสามเตื้อ
สามเตื้อเนาะ
พอลื้อมาอยู่เจียงคำนี่ก็ ลื้อนี่มีความเจื้อสองอย่างตี้สำคัญ คือหนึ่ง เจื้อเรื่องผี
บรรพบุรุษ
เรื่องผี ผีสางเตวดานะครับ ว่าป้อแม่ปู่ย่าตายายเมื่อตายไปแล้วก็กลายเป็นเตวดา มาปกปักรักษาดูแลพี่น้องจาวบ้านเฮา หื้ออยู่เย็นเป็นสุข แถมเรื่องหนึ่งก็ตี้มีความเจื้อคือศาสนาพุทธนะครับ ก็มีก๋ายเถรวาทนะครับ ตี้บอกว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนะครับ แล้วก็
อี่แม่ตี้นั่งข้างนี่เป๋นกุนลื้อแล้วกั๋นนี่ แม่ดา
แม่นแหละ
นี่กุนลื้อเนาะ
ลื้อ
ลื้อ เอา คุณพ่อบอกลักษณะความสวยของคนลื้อ
ครับ
เนี่ย บรรยายความสวยว่าลื้อจะต้องเป็นอย่างนี้ อย่างนี้
อู้ง่ายนี่ คนลื้อนี่ครับ ก็จะอันดับแรกก็คือจะสูง
สูง
ขาว
ขาว
หน้าตาอิ่มเอิบ เป็นคนใจดี
อ๋อ
ครับ แล้วก็กิจวัตรประจำวันตี้คนลื้อตี้ละบ่ได้คือ ทุกคนต้องเป็นเรื่องแม่บ้านแม่เรือนต้องเก่ง
อ๋อ
เย็บปักถักร้อยตำ
นี่
ทั้งได้หมดแหละ
ผ้าถุงนี่ทอมือในแม่นดา
ครับ
ทอมือเนาะ
อันนี้เปิ้นฮ้องว่า ภาษากลางว่าลายน้ำไหล
ลายน้ำไหล อ๋อ ครับ อย่างนี้ลายน้ำไหล
แต่ว่าลื้อเฮาว่าซิ่นตาเกาะ
ซิ่นตาเกาะ อ๋อ
ของอำเภอเจียงคำเฮานี่ก็เปิ้นว่าเป็นลายผักแว่น
อ๋อ ลาย
ของเจียงคำจะเป็นลายผักแว่นเลยนะครับ
อ๋อ
ตี้เฮาเป็นละอ่อนน้อยก็เป็นว่า ซิ่นตาปืน อ๋อ ละอ่อนน้อยเป็นปืนนะแม่นบ่ครับ
ลายผักแว่นเนาะ
ครับ ของเจียงคำ แต่ว่าลื้อมันก็จะมีหลายเมืองเนาะครับ แต่เมืองเจียงคำจะเป็นลายผักแว่นนะครับ
ตี้ลื้อเสียแสสีดำเนี่ย โฆษณา อี่แม่ใค่เติบมาไก๋ๆ ป้อหน่อยแน่
อันนี้ก็
ชุดลื้อเหมือนกัน
ครับ แต่เนี่ยครับ เนี่ย แต่ก่อนนี่บ้านเมือง
ปิดปาก นะ
อู้ง่าย แต่ก่อนบ้านเมืองเฮาก็เรื่องสีเรื่องสังนี่มันก็หายากนะครับ มันก็จะมี
สีดำนะ
ที่นี่แหละ
อ๋อ
แต่บ่าเดี่ยวนี้มันแอดวานซ์นะครับ เดี๋ยวก็มันปรับปรุงพัฒนา ก็จะเป็นสีชมพู สีฟ้า สวยๆ งามๆ ครับ อันผ้า
ผ้าสีขาวเนี่ยอ๋อ
คือแต่ก่อนเอามีสีขาวเนี่ย เพราะลื้อเฮาถือว่าทอผ้าได้
อ๋อ
เมื่อทอผ้าได้ก็จะต้องใส่สีขาว
อ๋อ
นะครับ ลื้อจะบ่มีโพกผ้าไว้สีดำ
อ๋อ
ถ้าสีดำนี่เปิ้นฮ้องว่าเป็นเจ้าดอย เจ้าเขาปู้น
ยืนยันว่ามีจริง เดี๋ยวคุณพ่อจะโพกผ้าให้ดูนะครับ ว่าเป็นสีอะไร เนี่ย ได้รับเกียรติจากทางรายการ ขอเชิญคุณพ่อครับ เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมเนาะ นาน
เดี๋ยวเรามาได้หรือยัง
เดี๋ยวยังบ่ได้สัมภาษณ์ตัวเองเจ้า <laughs> อันช่วยอธิบายผ้าขาวจิม หมายความว่าจะใด เนี่ย ตี้อาจารย์เปิ้นกำลังจะโพกเนี่ย ความกว้างยาว
ผ้าขาวนี่เป๋นอัน
กว้างยาวแม่นละ
เป๋นอันผ้าตี้
ผ้าทอเอง
ครับ
ผ้าที่ทอเอง ใจ๊เอง
ครับ ประโยชน์ของมันคือกันแดดนะครับ เหงื่อไหลไคลย้อยก็เอาอันเช็ดหน้าเช็ดตา ครับ
คุณพ่อเชิญนั่งเนาะ จะได้เห็นชัด โอ้
อันนี้มันยืด
ยืดอยู่เนาะ อ๋อ ครับ ผ้านี้จะวนทางซ้ายหรือขวาครับพ่อ ดูนะครับ
ก็
จากขวาไปซ้าย
ครับ
เนาะ เอา เห็นไหม หล่อขึ้นเยอะนะฮะ หล่อขึ้นเยอะ นี่ ลื้อนี่เฮาจะบ่ใจ๊สีอื่นเนาะ ขาวอย่างเดียว
คือบ่าเดี่ยวนี่มันก็ มันเปิ้นฮ้องว่าแอดวานซ์พัฒนาไปเนาะ
อ๋อ
แต่ก่อนนี่จะมีก็สีขาว
อ๋อ
ครับ
คุณแม่ ผ้าของต้านหมายความว่าจะใดครับ เปิ้นฮ้องชุดอะหยัง ชุดสะว้าน
จริงๆ แล้วมันจะเป็นสีพื้นนะ
ผ้านี่จะต้องปัดไปทางซ้ายแหละ
ปัดซ้ายก็ได้ ขวาก็ได้
อ๋อ แล้วแต่ อ๋อ คำว่าปัดนี่ ปัดนี่คือ
สลับ
มาทางเพศเนาะ อันนี้เปิ้นฮ้องปัดไปทางซ้าย แต่ของอี่ป้อนี่ปัดไปทางขวา อันนี้นี่ปัดมาทางซ้าย อ๋อ แล้วแต่เฮาจะบ่มีว่าเป๋นกฎต๋ายตั๋ว
ครับ อ๋อ คือเสือปัดเนี่ยมันมีประโยชน์หลายอย่างนะครับ คือแต่ก่อนนี่ บ้านอึดเมืองอยาก
อ๋อ
กุนแต่ละกุนนี่ แม่ญิงนี่ยังเก่งก็มีเสือโตสองโต
อ๋อ
ถ้ามานก็ขยายเอา
อ๋อ
ถ้าว่าอัน หรือเปิ้นฮ้องว่าเกิดลูกแล้วก็แอ่วแข้วเนาะ ก็หดเข้ามา
ส่วนมากจะมีเสื้อผืนเดียว
ครับ โดยมากก็จะประมาณสองผืนเนี่ยนะ
อ๋อ
คือแต่งไปอันงานใหญ่ๆ สักงานก็สักโต ทำโตก็มันเก่าหน่อยก็เยะก๋านในบ้าน
อ๋อ ได้รับความรู้จากคุณพ่อข้าราชการบำนาญ คุณพ่อแนะนำตัวเองไหมครับ
ครับ ก็ผมนายประผล วงศ์ใหญ่
กรรมการเนาะ
ครับ ก็เป็นกรรมการวัด แล้วก็เป็นนักสื่อความหมาย
อ๋อ
ของวัดบ้านหมางเฮานี่แหละครับ
อ๋อ
จบข่าว
ครับ ทางรายการบ่านวยกั๊กนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อและคณะแม่บ้านไทลื้อ ผมขอให้ท่านจงมีอายุมั่นขวัญยืนนะครับ คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับ คุณพ่อ ขอบคุณครับ พ่อขอบคุณครับ